ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
เล่มสิบสอง ตอนที่ สามร้อยหกสิบ หนึ่งพองระเบิดเศียร ฐานที่มั่นค่ายทัพพันธมิตร ปูโรลิน องค์ชายเก้าจ้องมองทัพใหญ่คีรีตีขวาน ที่ยกพลเคลื่อนตัวออกห่างไกลออกไป ฝ่าบาท องครักษ์ที่อยู่ข้างกายเขาคนหนึ่งถามขึ้น พวกเรายังไม่ออกเดินทางอีกหรือ ไม่ต้องรีบร้อน ปูโรลินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทุกอย่างฉันตัดสินใจเอง ครับ บริการดไม่กล้าพูดอะไรอีก ข้างปูลูลินกลับนึกอยู่ในใจ จะรบหรือไม่รบ ท่านตาช่วยให้คำชี้แนะด้วย ตอนนี้ทุกหน่วยทัพกำลังทยอยออกจากฐานที่มั่น ทัพพันธมิตรเริ่มจะเปิดศึกได้แล้ว ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล มีสิ่งลี้ลับอัศจรรย์มากมายเกินคาด สิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อก็มีทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเผ่าพันธุ์เดรัจฉานเป็นต้น สิ่งมีชีวิตโลหะ สิ่งมีชีวิตพันธุ์พืช สิ่งมีชีวิตพลังงาน กับสิ่งมีชีวิต เอ ไอ อีกมากมายหลายรูปแบบ ส่วนดินแดนที่อันตรายหวาดเสียวนั้น มีทั้งดาวเคราะห์ขาว ดาวนิวตันเป็นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีเขตแดนที่อันตรายยิ่งยวดอีกมากมาย และเช่นเดียวกัน ยังมีวัตถุสิ่งของที่ประหลาดอัศจรรย์ที่ถูกเรียกว่าเป็นของวิเศษ บ้างมีผลพิเศษต่อสิ่งมีชีวิตประเภทเลือดเนื้อ บ้างมีสรรพคุณต่อสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ในเขตดาราเขามังกรดำ ดาวคลื่นคาม ของเขตเขามังกรดำนี้เอง กำลังเป็นจุดสนใจของทั่วทั้งเขตดวงดาว สุดยอดนักรบจำนวนมากมายต่างมายังที่นี่ด้วยตนเอง ดาวคลื่นคามถูกแบ่งเป็นเมืองโบราณกับเมืองใหม่ เมืองโบราณหลายแห่งมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนับล้านปีหรือมากกว่า และฐานที่ทำการของสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาลนั้น ก็คือเมืองโบราณแห่งหนึ่ง เป็นอาคารสูงสุดในเมืองโบราณแห่งนี้ ซึ่งมีความสูงถึง แปดพันหกร้อย เมตร ในห้องโถงใหญ่โตของอาคารแห่งนี้กินพื้นที่เกิน หนึ่งพัน ตารางเมตร ห้องโถงใหญ่โตขนาดนี้ กลับมีเก้าอี้กว้างใหญ่ที่ทำด้วยไม้เพียงสองตัว ตั้งประจันหน้าห่างกัน เบื้องหน้าของเก้าอี้กว้างทั้งสองตัว ต่างก็วางโต๊ะน้ำชาไว้คนละตัว บนเก้าอี้แต่ละตัวมีคนนั่งอยู่หนึ่งคน ที่นั่งอยู่ฟากหนึ่งคือ เจียงเทียนเฉิน เจ้าแคว้นแห่งคีรีตีขวาน ผู้มีใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพ สุดยอดนักสู้ผู้นี้บังเกิดประกายสายฟ้าในดวงตา ราวกับจะเห็นซึ่งทั้งโลกา ส่วนอีกฟากหนึ่งคือฮาเกฟ เจ้าแคว้นแห่งแดนเทพเขามังกรดำ ผู้เฒ่าจมูกงุ้ม ราวกับอีแร้ง และมีดวงตาดูประหลาด คนทั้งสองนี้ ห่วงคิ้วของเจียงเทียนเฉินมียันต์ประทับสายฟ้า ส่วนฮาเกฟมียันต์ประทับน้ำแข็งหิมะ แม้ว่าพวกเขาทั้งสองต่างก็ไม่ได้เปล่งศักยภาพที่แท้จริงออกมา แต่ดูเหมือนว่าทั้งห้องโถง ฟากหนึ่งได้รับอิทธิพลจากสายฟ้า อีกฟากหนึ่งก็ตกอยู่ในสภาวะผลของน้ำแข็งหิมะ เจียงเทียนเฉิน เงื่อนไขที่ท่านเสนอมา ฉันไม่สามารถรับได้ เสียงของฮาเกฟแหบพร่าราวกับคมดาบสองเล่ม เสียดสีกัน เดี๋ยวท่านก็เปลี่ยนความคิดเอง น้ำเสียงของเจียงเทียนเฉินราบเรียบ เขาทั้งสองต่างก็เป็นสุดยอดนักรบเจ้าแคว้น อยู่ณจุดสูงสุดของเขตแดนดาราเขามังกรดำ ถ้าเหนือกว่าพวกเขาก็ต้องเป็นอมตะชนแล้ว ปูโรลิน องค์ชายเก้าผู้นั้นคือหลานตาของฮาเกฟ และเป็นเพราะความแข็งแกร่งของฮาเกฟ ยิ่งทำให้ปูโรลินมีอำนาจอิทธิพลสูง เพราะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิมีลูกหลานไม่น้อย องค์ชายส่วนใหญ่ไม่ได้รับการสืบทอดบัลลังก์แน่นอน และไม่ได้มีสิทธิพิเศษมากมาย แต่ปูโรลินกับสายอำนาจทางฝ่ายแม่ มีอำนาจอิทธิพลที่น่าเกรงขามอยู่ ฉันรับปากเงื่อนไขได้แค่หกข้อ สองตาฮาเกฟเป็นประกาย ราวกับจะมองทะลุมิติ เจียงเทียนเฉิน หากท่านเห็นด้วย ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับทุกฝ่าย เงื่อนไขทั้งเก้านี้ขาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว เจียงเทียนเฉินส่ายหน้า หากท่านรับปาก ฉันก็จะมอบรหัสลับชิ้นสุดท้ายของผนึกแก้วถ่ายทอดให้ ใบหน้าของฮาเกฟบังเกิดความโกรธเกรี้ยวอย่างที่ไม่อาจปิดบัง ขณะเดียวกันนั้น ในจักรวาลจำลอง ลูกปู่ ฮาเกฟผู้เฒ่าจมูกงุ้ม คล้ายอีแร้งในชุดเสื้อคลุมขาวสีดำ ปรากฏขึ้นในตำหนักหลังหนึ่ง ที่แห่งนั้น ปูลูลินยืนรออยู่พักใหญ่แล้ว ท่านตา ดวงตาของปูลูลินกระจ่างขึ้น พวกเราจะลงมือหรือไม่ ถ้าช้ากว่านี้เกรงว่าจะตามไม่ทันแล้ว ลงมือ ฮาเกฟคำรามเสียงต่ำ จัดการกับคนของคีรีตีขวาน สังหารระดับผู้นำ ช่วงชิงคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ของพวกเขา ตรวจดูว่ามีข้อมูลรหัสลับชั้นสุดท้ายอยู่ในนั้นหรือไม่ รหัสลับที่ได้จากป้อมปราการอัศนี ย่อมต้องเก็บบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ก่อน จึงจะถ่ายทอดผ่านโครงข่ายจักรวาลจำลองไปยังเจ้าแคว้นเจียงเทียนเฉินได้ เข้าใจแล้ว ตาของปุโรลินสาดแสงออก แววคลุ้มคลั่งยินดี ท่านตา โปรดวางใจได้เลย ฮาเกฟลูบหัวหลานของตนเองอย่างเอ็นดู ปุโรลินก็นับว่ารู้ความ เขาตระหนักดีว่าที่เขามีสิทธิพิเศษเหนือกว่าองค์ชายอื่นๆ นั้นเป็นผลมาจากท่านตาผู้นี้ ต่อให้เป็นราชสกุล มันยังมันก็ยังต้องดูที่ศักยภาพ มีท่านตาระดับเจ้าแคว้นหนุนหลัง สถานะย่อมแตกต่างอย่างชัดเจน แต่หากในบรรดาองค์ชาย ใครขยับขึ้นมาเป็นเจ้าแคว้นได้ ก็จะได้ครองบัลลังก์จักรพรรดิโดยตรง ภพซ้อนภพ ฐานที่มั่นทัพพันธมิตร เคลื่อนพล สิ้นเสียงคำสั่ง ผู้คนที่เหลือรอดมาเกือบหนึ่งแสนห้าหมื่นคน ของแดนเทพเขามังกรดำ มีคนที่รับฟังคำสั่งขององค์ชายเก้าอย่างสิ้นเชิง อยู่หกหมื่นกว่าคน หลังสัญญาณคำสั่งขององค์ชายเก้า ในจำนวนนี้มีหกหมื่นคน ทยอยขึ้นฟ้า บินจากไปอย่างรวดเร็ว หกหมื่นกว่าคนนี้ มุ่งหน้าสู่บริเวณขอบทางเข้า หลังจากเหาะไปได้สองวัน ล่วงเข้าสู่ช่วงค่ำถึงได้พบถึงได้พักทัพ ฝ่าบาท นี่คือยอดฝีมือที่คัดออกมาสองพันคน บริการคนหนึ่งรายงานอย่างนอบน้อม อ้อ โปโลลิน กวาดตามองกองกำลังสองพันคน ที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ดีมาก ปูโรลินยิ้มเล็กน้อย โบกมือ ปรากฏยานอวกาศทรงจานบินขึ้นที่พื้นที่ว่างข้างเคียง ใช่แล้ว แหวนมิติของเขาบรรจุยานอวกาศได้หนึ่งลำพอดี ให้พวกเขาเข้าไปในยานอวกาศ ทั้งชั้นกลางและชั้นล่าง โปโลลินสั่ง ครับ บอดี้การ์ดใต้สังกัดทั้งแปดรีบจัดการตามคำสั่ง ภายในยานอวกาศแบ่งเป็นชั้นบน กลาง ล่าง สามชั้น แต่ละชั้นมีความสูงมากกว่าสิบเมตร ในแต่ละชั้นมีห้องหับมากมาย บางห้องจัดเตียงได้ถึงสี่ชั้น ห้องที่มีเนื้อที่ประมาณสิบกว่าตารางเมตรนั้น เพราะมีความสูงสิบเมตร เข้าไปอยู่ห้องละแปดคน จึงไม่ถือว่าแออัด ยานอวกาศทั้งลำบรรจุคนสองพันคนได้อย่างสบาย ฝ่าบาท ทั้งสองพันคนจัดแจงเรียบร้อยแล้ว เดินทางได้ ปูโรลินรู้สึกลิ่งโลด เพียงออกคำสั่ง ยานอวกาศก็ลอยลำขึ้น พุ่งแหวกฟ้าออกไป มุ่งหน้าติดตามทัพใหญ่ของคีรีตีขวาน ความเร็วในการเหาะของกองทัพย่อมเทียบไม่ได้กับการบินของยานอวกาศ ภายในห้องควบคุมยานอวกาศ ปูโรลินองค์ชายเก้ายืนอยู่หน้าแท่นบังคับการ ด้านหลังมีบอดี้การ์ดทั้งแปดยืนอยู่ นายท่าน ตอนนี้ห่างจากทัพคีรีตีขวานอยู่ราวหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตร ยังเหลืออีกหนึ่งแสนกิโลเมตร แปดหมื่นกิโลเมตร หกหมื่นกิโลเมตร แท่นควบคุมปรากฏเสียงอิเล็กทรอนิกส์ กำลังจะเข้าถึง สองหมื่นกิโลเมตร หนึ่งหมื่นกิโลเมตร ห้าพันกิโลเมตร ยานอวกาศลดความเร็ว ล็อกเป้ากองกำลังทัพคีรีตีขวาน ยืนยันเป้าหมายสำคัญสิบสองจุด โปโลลินออกคำสั่ง ครับ นายท่าน ระบบตรวจตาของยานอวกาศรุ่น ดี แปด นี้มีรัศมี สองแสน กิโลเมตร สามารถตรวจสอบทุกคนในทัพใหญ่คีรีตีขวานได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นต่อเนื่อง กองทัพคีรีตีขวานทั้งหมดมี เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน บุคคลสำคัญที่เป็นเป้าหมาย สิบสอง คน กระจายอยู่ที่ ภายในยานอวกาศปรากฏจอภาพจำลองขนาดยักษ์ บนจอภาพเห็นกองทัพขนาดใหญ่ และเห็นจุดสว่าง สิบสอง จุด พร้อมกันนั้นปรากฏภาพเหมือนคน สิบสอง ภาพ ในจำนวนนี้มีระดับจักรวาลสองคน หัวหน้าหน่วยใหญ่หลายคน แถมยังมีภาพของหลัวเฟิงอีกด้วย ใช้ปืนใหญ่นำวิถีระดับ ดี หก ทั้งสามกระบอกถล่มทัพใหญ่ของมัน ให้เกิดความปั่นป่วน แต่อย่ายิงใส่คนทั้ง สิบสอง คนนี้ สิบสอง คนนี้มีขุมทรัพย์อยู่ และ เอ ไอ ของพวกเขาอาจจะมีรหัสลับอยู่ ถ้าถล่มเสียหายไปจะเสียดาย จัดคนอีก สิบสอง คนยิงด้วยปืนเลเซอร์ กำจัด สิบสอง คนนี้ทีละคน จากนั้นอาศัยความชุลมุนบุกเข้าไปชิงข้าวของทั้ง สิบสอง คนนี้ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ของพวกมัน โปโลลินสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นชา ครับ บอดี้การ์ดทั้งแปดขานรับ ปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง แม้ตอนแรกโปโลลินจะพกเข้ามาแค่เก้ากระบอก แต่ตอนที่ทัพใหญ่สองล้านคนเข้ามาในภพซ้อนภพนั้น ได้เอาเข้ามาเพิ่มอีกหลายกระบอก จึงระดม สิบสอง กระบอก ในตอนนี้ได้ไม่ยาก ไปได้เสียงของโปโลลินพยายามสะกดให้ราบเรียบ แต่ความเร่าร้อนในแววตากลับซ่อนเร้นไม่ได้ ทัพใหญ่จำนวนมากของคีรีตีขวานเหาะอยู่กลางอากาศ พวกหลัวเฟิงทั้งสี่เดินทางไปพูดคุยหยอกล้อกันไปด้วยจิตใจเบิกบาน น้องสาม กำไรที่เราทำมาได้ครั้งนี้ ต่อให้ฝึกฝนจนถึงระดับเจ้าเขต ก็ไม่กลัวไม่มีเงินพอ เทพอัสนีหัวเราะลั่น อย่างดีอย่าดีใจจนลืมตัวนักนะ หงยิ้ม หลัวเฟิงส่งเสียงเตือนลั่นผ่านจิตตานุภาพทุกคนระวัง อุปกรณ์ตรวจตาแจ้งมาว่า พวกเรากำลังถูกอุปกรณ์ตรวจตาขนาดใหญ่ตรวจจับอยู่ อุปกรณ์ตรวจจับขนาดใหญ่หรือ หงเทพอัสนีและหาวกู้ ต่างก็ตกใจ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า สีหน้าเคร่งเครียด ระวังกันด้วย พวกหลัวเฟิงทั้งสี่ต่างระแวดระวังภัย ขณะที่ทั่วทั้งคีรีตีขวานยังคงเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะ ตุ้มตุ้มตุ้ม เงาแสงสามสายเกิดขึ้นชั่วพริบตา ราวกับเกิดหลุมดำสามหลุมในกองทัพของคีรีตีขวาน พวกหลัวเฟิงกับพวกรู้สึกเหมือนว่าฟ้าดินนิ่งสงบเงียบสงัดไปหมด เห็นแต่จุดเกิดระเบิดไกลออกไป แผ่นดินสั่นสะเทือน ดาวฤกษ์ขั้นเก้าหลายร้อยคนที่จุดนั้น สาบสูญหายไปในพริบตา คลื่นกระแทกแผ่ออกไปรอบทิศทาง จนเห็นได้ด้วยตาเปล่า ที่ไหนที่คลื่นผ่านไป นักรบส่วนมากถูกอัดตายทั้งเป็น เพราะแรงสะเทือน เลือดสดๆทะลักออกจากชุดออกศึกและหมวกเกราะ หลังจากคลื่นกระแทกผ่านไป ทั่วบริเวณสงบไร้เสียง จนเมื่อรัศมีเกือบหนึ่งร้อยเมตร ตายเกลี้ยงถึงบังเกิดเสียงระเบิด พาให้นักผจญภัยอีกจำนวนมากต้องบาดเจ็บกระอักเลือด บึ้ม ถล่มเพียงแค่ระลอกเดียว ผู้คนตายไปหลายพัน นี่เป็นเพราะการรวมพลอยู่กันอย่างหนาแน่นด้วย นี่มัน หลัวเฟิงเบิกตากว้าง ตะลึงงันเพราะการถล่มอันน่าสยดสยองของปืนใหญ่ หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนท้ายทอยของคนฟาดด้วยไม้พอง ลำแสงสีขาวสิบสองสายพุ่งลงมาจากฟ้า เพียงพริบตาก็ยิงโดนสิบสองคนในค่ายคีรีตีขวาน รวมทั้งระดับจักรวาลสองคน บรรดาหัวหน้าหน่วยใหญ่ รวมทั้งหลัวเฟิงด้วย ลำแสงสีขาวสิบสองสาย คนล้มลงสิบสองคน น้องสาม หลัวเฟิง นายท่าน หง เทพอัศนี และห่าวกู้ ต่างก็ตกตะลึง ขณะที่หลัวเฟิงล้มอยู่พื้นลืมตาด้วยความมึนงง เมื่อครู่เป็นปืนเลเซอร์ ซี สอง ร่วมสิบสองนัด อีกสิบเอ็ดคนของคีรีตีขวานรวมทั้งระดับจักรวาลสองคนถูกสังหารพร้อมกัน มีแต่เธอที่อาศัยเถาวัลย์เสียดฟ้าพอจะฝืนต้านเอาไว้ได้ เสียงของปปถาดังขึ้นในยานของหลัวเฟิง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่สิบสอง ตอนที่สามร้อยหกสิบ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ